สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้จะสอนท่า lunges หลายๆคนงงว่าต้องเล่นอย่างไรกันแน่ วันนี้ก็จะเจาะลึกในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟิตหุ่นอยากจะออกกำลังกายครับ ผมขอแนะนำเว็บไซต์ www.fitway.com ครับเป็นเว็บไซต์ที่ขายอาหารเสริมที่ดีที่สุด และถูกที่สุดนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายอีกด้วยนะครับ ราคาดีมากๆคุณภาพสุดยอดส่งไปถึงบ้านนะครับสำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกายที่บ้าน ช่วงที่ Fitness ปิดครับ ท่า lunges เป็นท่าที่ทำให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยทั้งหมดทำงานหนักได้ดีพอสมควรนะครับ มันเป็นท่าที่หลายหลายคนชอบเล่นกันที่บ้านนะครับ จะมีท่า squat กับท่า lunges เป็นท่าหลักๆสำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกายขาครับ ทีนี้ครับผมจะพูดถึง 3 ท่าด้วยกันนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นท่าที่เป็น forward lunges นะครับ ก็เป็นท่าที่เราไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ก็จะมี backward lunges นะครับ ก็เหมือนนั่นแหละถอยหลังนะครับ แล้วก็จะมี step through lunges หรือว่า walking lunges ที่เราไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็จะพูดถึงความแตกต่างแล้วก็ข้อระมัดระวังด้วยครับ โอเค เริ่มจากท่า lunges แบบปกติที่คนหลายๆคนชอบเล่นกันก็คือก้าวไปปุ๊บแล้วก็กลับมาที่จุดเดิมครับ ทีนี้เนี่ยเริ่มจากระยะนะครับ มันก็จะมีหลายระยะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ถ้าผมก้าวแบบสั้นนะครับ แล้วก็ลงลึก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นขาด้านหน้าด้านบนนะครับทำงานหนัก ถ้าผมก้าวไปข้างหน้าแบบไกลมาก มันก็จะเสียทรงง่ายกว่าครับ แต่รู้สึกได้เลยครับว่าเนี่ยกล้ามเนื้อด้านหน้าเนี่ยยังทำงานอยู่ครับ แต่ว่าด้านหลังกับก้นช่วยออกแรงอีกด้วยครับ นั่นก็คือความแตกต่างหลักๆ ระหว่าง short lunges กับ long lunges ต่อมานะครับเราก็จะพูดถึงช่วงลำตัวนะครับ ว่าเราควรจะโน้มไปข้างหน้าไหมหรือว่าตัวตรงนะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เพียงแต่ว่าคือมันต่างกันนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยผมโน้มไปข้างหน้านะครับ น้ำหนักผมอ่ะอยู่ที่ขาด้านหน้าประมาณ 80%แล้วก็ด้านหลังประมาณ 20%ครับ คือด้านหลังพูดง่ายๆนะครับ มันแค่ไว้แบบไม่เสียทรงนะครับ ตอนที่ขาลงครับ พอผมถีบกลับมาปุ๊บ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อด้านบนอะทำงานหนักมาก แล้วก็ hamstring อีกข้างหนึ่งจะช่วยดึงกลับมาครับ นี่ก็คือที่เราโน้มไปข้างหน้าครับ ถ้าผมตั้งตัวตรง น้ำหนักของผมไม่ได้อยู่ที่ข้างหน้า 80 ข้างหลัง 20 มันจะ 50-50 ซึ่งแปลว่าตอนที่ผมลงไป แบบนี้นะครับ น้ำหนัก เพิ่มขึ้นตรงนี้ครับทำให้กล้ามเนื้อด้านหน้าครับทั้งหมด ทำงานหนักครับ ซึ่งท่านี้นะครับไม่ได้ผิดแต่ บางคนตอนที่เขาเล่นท่า lunges จะรู้สึกได้ว่า เจ็บเข่านะครับ แล้วบางคนบอกว่ามันเป็นเข่าด้านหลัง ไม่ใช่เข่าด้านหน้า นั่นเป็นเพราะว่าตัวตรงถ้า ลงไปข้างหน้านะครับ น่าจะเจอว่าเนี่ยปัญหาที่เข่าเจ็บด้านหลัง หายไปครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น step through lunges หรือว่า walking lunges ก็จะเป็นท่าเดียวกันนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ท่าแบบนี้นะครับที่เราจะไปข้างหน้าแน่นอน ตัวของเราก็จะโน้มไปข้างหน้าในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ครับ แต่มันก็จะอยู่ข้างหน้าครับ ปุ๊บ แล้วก็ไปข้างหน้าครับ ตอนที่เราขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น lunges ปกตินะครับ ตอนที่ขึ้นมา มันค่อนข้างหนักที่หัวเข่า แล้วก็กล้ามเนื้อหลังขา ด้านนี้ก็จะช่วยออกแรงนะครับ ก็คือนี่ดึง อันนี้ถีบปุ๊บ แต่ถ้าผมก้าวไปข้างหน้าครับ ด้านหลัง ไม่ได้ช่วย มันแค่ช่วยให้ไม่เสียทรงครับ ผมไปข้างหน้า แล้วตอนที่ขึ้นมานะครับ น้ำหนักที่เข่าก็จะลดลงครับ มันก็จะมีสะโพกที่ช่วยออกแรงได้นะครับ ตอนที่ผม ไปข้างหน้า ปุ๊บ แบบนี้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น reverse lunges พูดง่ายๆนะครับ ท่านี้ใกล้เคียงกับท่า squat แต่เราเล่นแค่ข้างเดียวนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมา ผมไม่ได้ตั้งตัวตรงนะครับ เดี๋ยวเสียทรงนะครับ เหมือน squat นั่นแหละ ปุ๊บ ขึ้นมา หรือว่าเราสลับข้างก็ได้ครับ ทีนี้เราจะรู้สึกได้เลยว่า ตอนที่เราถอย ด้านนี้นะครับ ที่อยู่ด้านหลัง มันแทบจะไม่ได้ออกแรง มันแค่เอาไว้แบบช่วยไม่ให้เสียทรงครับ ด้านหน้าท่านี้นะครับ กล้ามเนื้อจะทำงาน เหมือน squat นั่นแหละนะครับ เหมือน squat แปลว่ากล้ามเนื้อด้านหน้า และหัวเข่าอาจจะรู้สึกดีกว่าท่า lunges ที่เราเป็น forward lunges นะครับ พอตอนนี้เราเล่น forward lunges เราก็จะไปข้างหน้าน้ำหนัก ไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแรงกระแทกเนี่ยไปข้างหน้า แล้วก็ถีบกลับมามันก็หนักที่หัวเข่านะครับ ถ้าเราถอยหลัง รู้สึกได้เลยครับว่ามันเบากว่า มันเหมือน squat นะครับ แต่ข้างเดียว ส่วนของเข่านะครับ ควรจะถึงพื้นไหม ไม่ว่าจะเป็นท่า regular lunges หรือว่า lunges ธรรมดานะครับ step through หรือว่า walking lunges หรือว่าเป็น backward lunges reverse lunges เขาควรจะถึงพื้นไหม ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ แต่มันมีข้อระมัดระวังผมเองนะครับ ให้มันถึงพื้นนะครับ เพราะว่าผมกลัวนะครับว่าผมเล่นไปผมไม่มีกระจก เป็นไปได้ว่าด้านนี้ลงไม่ลึก พอเราไปข้างหน้าปุ๊บด้านนี้ลงลึกมาก มันจะทำให้เราเสียความสมดุลนะครับ ผมก็เลยชอบให้มันถึงพื้นเนี่ยทั้งสองข้าง ให้รู้ว่ามัน balance มันสมดุลกันครับ แต่ตอนที่เราเล่นไป เราควรจะใช้ความระมัดระวังนะครับ เราก็ไปข้างหน้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่เจ็บแน่นอน เราต้องค่อยๆลงไปนะครับปุ๊บ โอเค แล้วก็ไปข้างหน้าปุ๊บ หรือว่าถ้าเป็น reverse lunges แบบนี้ครับ ลงถึงพื้นได้ครับ แต่ไม่กระแทกพื้นครับ ต่อมานะครับ อยากจะพูดถึง 2 เรื่องเรื่องของการที่จะไม่อยู่ในกรอบนะครับสำหรับท่าต่างๆ แล้วก็ 2 ก็คือการเลือกท่า เพราะมันมีเยอะมากครับ อย่างแรกนะครับเรื่องของการที่จะอยู่ในกรอบนะครับเทรนเนอร์หลายๆคนชอบสอนท่าว่าเออมันต้องเป็นอย่างนี้ไปไปไป โดยที่ไม่ได้คิดถึงสรีระร่างกายของแต่ละคนที่แตกต่างกันครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนท่าได้ตามที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเราเองนะครับ ส่วนของเรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการเลือกท่าต่างๆ โอ้โหเนี่ยท่ามันมีเยอะมากในการออกกำลังกายครับ ถ้าเป็นแค่ขา โอ้โหเนี่ยมันมี squats มี Bulgarian split squats มี cycling squats มี box squats มี leg press มี leg extensions lunges forward lunges lateral lunges side lunges โอ้โห ท่าเยอะเหลือเกินครับ <laughs> เราเล่นทุกท่าไปหมดไม่ได้นะครับ เราต้องเลือกบางท่าที่เรารู้สึกว่าใช่เลยนะครับ ซึ่งง่ายๆนะครับ เราก็จะเลือกท่าที่เรารู้สึกว่า เออ work ว่ะ คือง่ายๆนะครับ ซึ่งของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุกประมาณ 8-12 สัปดาห์ก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนท่าที่เราเล่นไปนะครับบางทีเราอาจจะแบบเล่นแต่ท่าเดิมท่าเดิมซ้ำๆๆๆเราควรจะมีความเปลี่ยนแปลงบ้างด้วยครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notification แล้วก็เจอกันครั้งหน้าเวลาเดิม 2 ทุ่ม สวัสดีครับ